สวัสดีทุกท่านวันนี้มาอยู่กับผมมิสเตอร์ไซอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้มีแขกรับเชิญคือมิสเตอร์ปาโมดมาเล่น
นั่งไหนดี
มาตรงนู้นแล้วกันที่เดิมเจ้าเก่านั่นแหละ
เอาพี่นอนเอาเก้าอี้มาให้แม่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งนั่งกันแม่โต๊ะก่อน
มา นั่งเล่นกันตรงนี้ก่อน อ้าวเฮ้ย
มันสกปรกหรือเปล่าเสื้อนนท์ระวังเสื้อมันเลอะ
งั้น ไปดูกันว่าจะเหลืออะไร
เดี๋ยวพี่ชายจะไปโรงเรียน
ครบ8 ซับแล้วนะเราจะมาทำนี่ นี่อะไรอะคุณ
เลือกเอาไหน
จะเอาไหนอะ
ออกเถอะ
อ้าวเอายาเหรอ
เอายากันไว้ก่อน
Okay.
กัญชา ไปนั่ง มา
มันเปียกเสื้อมันเปียกเลยลูกเอ้ยมันยังไม่แห้งเลยเสื้อให้ยกตูดขึ้นหน่อย ห้องในกางเกงก็ได้
มานั่งเล่นเอาคุณมานี่
All right.
นี่ นั่งเนี่ยไม่ได้นั่งเนี่ย
แหละ
นั่งนี่มองไม่เห็นมา ขอให้ได้13ก็พอมันผ่านไปกี่นาที นี่ที่27อ่ะ
Yes.
ไป สู้เลยมันจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาแบบไอ้นั่น กินขนมปังรอเนี่ย
อะไรวะ
โอเคก่อน ช่วยรถบัส อ๋อวิทยุอ้าวเอ็งไม่บอกเราเอ็งไม่ยอมฟังอ่ะคุณ
เออ
เอาเงิน
เย้
อะไรวะเนี่ย อย่าค้างคุณรอก่อนมันโหลดอยู่
เจ๊กลับไปเอาของก่อน
ตัดบอออกเข้ามา
รอ
เขาว่าตัดเถอะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ตัด เจอกันอีกครั้งหนึ่ง มันจะเล่นอันไหนอันนี้เหรอ ไม่ใช่ซุ่มยิงดิเฝ้าฐานโอ้โหมันซอมบี้ นอพูดมั้งดี คนดูจะได้ไม่เบื่อพูด
อ๋อ
มาแล้ว
อืม
Here I come.
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น เฝ้าตรงหน้าประตูอย่างเดียวพ่อตรงนี้
โอเค
เฝ้าร้อยมันโอ้แม่งเดินเร็ว มันใช้ชีวิตมัน กดค้างก็หันมา เอายิงยิง หมดตาได้หน่อยดี ช่วยพาผมหน่อย
อะไรเหรอ
เดี๋ยวคน พากขึ้นอีกว่าเออยิงมันยิงมันอย่างนี้แหละ มาดูเดี๋ยวคนดูเบื่อ พูดหน่อยดิโอ้ ยังไม่พูดอ่ะยิงมัน แม่เจ้า โอ้คุณโมกซาดิสมากยิงมันตัวกระจายเลย โอ้ด้านใหญ่กระจาย พักก่อนเด้ไว้รัวๆเลย
ตายง่ายจัง
เข้ามา ตายง่าย ไม่เหมือนเด็กส่งแก๊ส เลย50 วิคุณ
เย
หมูยงทงกระบาล
้
เฮ้ยเข้าไปแล้ว มันจะเข้าไปขโมยของเรา อยากเล่นไหนเฮลิคอปเตอร์ ที่มันยิงปืนกล
ใช่ใช่ใช่
เจอตัวใหญ่ด้วยเนาะ เราจะไม่ค่อยพูดนะ เพราะเราเสียงแหบเนาะ ยิงมันเลย โอ้ย ยิงยิงยิงโย คุณซาดิสปะเนี่ยยิงดิไส้แตกเลย โอ้โหขาด โอ้ ลี3 วิ 2 วิ 1 วิยิงเล่นๆไปก่อนเลย เย้ แฮกกันหน่อย
เย้
เขาไม่ได้ยินเสียงหรอกเพราะเสียงมอเตอร์ไซค์ ได้กี่พัน
2,000
6,000 ไอ้ดาบสตาร์วอร์ดเลยนะ รอกัน ไม่รอนานจัง
เราเสื้อขาวตัว
เจอกันใหม่ มาเจอกันอีกครั้ง โอ้ย เราคุณเดี๋ยววาร์ปนอกคุณบาโมด อีกแล้ว เฮ้ย วอตแมน
รอก่อน
โอ้ตั้งนาน นี่คือแม่เหล็กดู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  เฮ้ยมันนานแล้วเนี่ย อ้าวเจอกันอีกครั้งหนึ่ง เฮ้ยน่ารำคาญนะคุณ เปิดปิดเปิดปิด อะไรอ่ะ ไปสองอันไปสองอัน อะไรไม่รู้
ยังไม่ได้
อ้าว มันเป็นยศไม่ต้องไปเอาเก็บเงินซื้อปืนยิงจริงเลย มันหมุนได้ตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย แล้วยังไงบอลนี่เราซื้อ มาทำมะเขืออะไรไม่รู้ เฮ้ยเล่นเร็วดี หาอะไรอยู่ได้ ไม่ซื้อ <laughs>
โอ้ยมีหลายอันเลย
อะไรน่ะ วงล็อกเองเรา มีแล้ว ไม่เอาไม่เอาตุ๊กปลา แล้วเนี่ย เฮ้ยมันมีเป็นวงรอบหมดเลยเหรอ
แข่ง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 
ไปยิงต่อ เอาไว้เซ่ไหนวะอยู่ไหนเฮ้ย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  อยู่นี่อยู่นี่
เอาไว้
เล่นเลย
หาด่านก่อน
มันด่านเก่าคุณ เอาคุณเอาก็เอาเนาะ ป้องกันให้เพื่อน หรืออะไร
เอาไหนดี เอานี้ไหม
แล้วแต่เอาเลยก็ได้ แล้วแต่คุณจะกล้าพอ
ก็ลองดูเนี่ย
เอาเลยละ ภาคมึงดี คนดูเบื่อผมมะเนี่ยเอาภาค จะได้ทำให้ช่องเรามีคนติดตามมากขึ้น นั่นลงคลิปนี่ให้นะ อะไรวะ แบบถ้าคุณพากให้เดี๋ยวผม นี่ลงคลิป เคเซโลโบให้พากอยู่ เอาจริงๆ ไปวิ่งเอา พากดี เกมมันใส่มัน ภาคมึงดี สองตัวอยู่ด้านหลังของคุณ คุณต้องเฝ้าตรงนี้เหรอตั้ง20 วิเนี่ย ไม่ใครช่วยวะ ไปหาเพื่อนเราดิ คุณ ช่วยรวมตัวช่วยกันเนาะ
หาที่ชาร์จอยู่เนี่ย
อีชาโดอยู่บ้านเราไง
เปล่าที่ชาร์จกระสุน
อ้าวนึกว่าที่ร้านโทรศัพท์ ยุคนี้ไม่มีโทรศัพท์เลยเหรอเฮ้ยอย่ายิงกูอะ
พุ่งพุ่งพุ่ง พุ่ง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 
เอาไว้ไปไหน
เอา พุ่ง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 เอื้อเอื้อตายแล้ว
เฮ้ยคุณเราเป็นผีเราโดนกระสุนแล้วไม่เป็นไรแต่โดนซอมบี้กัดมันเป็น เฮ้ย
พุ่ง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 
เฮ้ยคุณไปดักฝั่งนู้นดิ
พุ่งพุ่ง
แล้วคนนี้ดักฝั่งนี้ รวมตัวช่วยกัน
โง่แล้วเว้ย
รวมตัวช่วยกัน Nice อีก10 วิ อีก3ไหนไปตบหัวคนนั้นดิ
อยู่ไหน พุ่งพุ่งพุ่ง
ตบหัวเลย เอ้า เหลือ8 วิ 7 วิ แม่เจ้า Yes hello โจ้ย
มีระเบิดด้วยเอ้ย
วิ่งวิ่ง 5 วิ
ได้ปืนสังหารเนี่ยละ
2 วิ 1 วิยิงหัวมันก่อนจบ โอ้โหดเลย
พุ่งพุ่งพุ่ง
ยังไม่กินข้าวเลย
กินข้าวที่โรงเรียนไหมล่ะ
ไม่
กินอะไรล่ะลูกที่โรงเรียนมีอะไรกิน
มีข้าว
กินที่เนี่ยกันไปเลย
ก๋วยเตี๋ยวอะ
เองเขาจะเอาล่มไปรับงานบวชของพี่เขานะ 5,000 บาท
วันไหน
พรุ่งนี้
เย่โอเค
แต่เราเก็บคนละอันนะเขาเก็บให้แม่ เราไม่แบ่งกันนะ ใครเก็บได้เก็บเลย
แล้วแต่
ก็เขาเก็บให้แม่ไงแล้วของเองก็มาแบ่งกับเขาเย้ เราช่วยเก็บของเองด้วย
หมดเลย50 บาทจะมีแล้ว
เฮ้ยไม่เอามันหลอกลวงประชาชน มันหลอกลวงนี่ก็จะไปเอามัน
อยากลองเล่นดูได้13 อันเลย
เฮ้ยกี่นาทีแล้ว13แล้ว งั้น
ยืด
โยโยโยงั้นก็ขอจบตรงด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับบายบาย เฮ้ยวันหนึ่งแหลกก่อน บาย